กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 5 ครับ สวยๆงามๆยามเช้าเช้าเลยครับ พระบูชาก็มีครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ สวยๆเก่าๆเนื้อโลหะมันๆเลยครับ ใต้ฐานครับ ฝังเหรียญหลวงพ่อทวดครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นเหรียญพรมสี่หน้าครับ เหรียญอาร์มครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ 300 บาทบางบางเบาเบาครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงอย่างที่คิดครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นกิ่งใบครับ เนื้อโลหะเก่าๆออกสำริดเลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ 300 บาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับ น่าจะเป็นพระกุครับ กุบางกระทิงครับ จังหวัดอยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆแก่งๆเลยครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าไม่เก่าครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 8 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่มครับหน้ามองหน้าบูชาครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่ 10 ครับเป็นเหรียญพระธาตุพนมครับ ปีพ.ศ. 2518 ครับ รายการที่ 11 ครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทวดครับหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นรุ่นเบตงครับใต้ฐานตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 12 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ รายการที่ 13 ครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่ 14 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับเลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 15 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเก่าเก่ามันมันเลยครับ รายการที่ 16 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ น่าจะแกะออกจากกรอบเงินกรอบทองครับเจ้าของเก่าครับ รายการที่ 17 ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ นุ่มๆแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ รายการที่ 18 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกทองคำเลยครับ น่าจะผสมทองครับ รายการที่ 19 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ข้างเม็ดไข่ปลาครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ น่าจะเป็นสมเด็จ100 ปีวัดระฆังครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 20 ครับ เป็นงบน้ำอ้อยครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เหรียญหล่อโบราณพิมพ์สองหน้าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับ สุพรรณบุรีครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ 300 บาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่ 20 รายการที่ 31 ครับ เป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมครับ พันกรครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนครับ เหรียญสวยๆ คมๆ เลยครับ รายการที่ 22 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ กุนางชีหรือเปล่าครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดครับ น่าจะเป็นเหรียญหน้ากากทองครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ด้านหลังเป็นเสือครับ รูปเสือครับ เสือหมอบครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับ ปีพ.ศ. 2518 ครับ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นพระกิ่งเปียกทองคำครับจปร พระกิ่งร5ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นพระขุนแผนครับ เนื้อผงเก่าครับ ขุนแผนเมตตาอย่างแรงครับ ด้านหลังปิๆแย่ๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ เมตตามหาเสน่ห์มหานิยมมหาอุดครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นพระเนื้อผงครับ น่าจะเป็นพระวัดลังสีครับ ชี พระวัดลังสีครับ ชีวีไม่วอดครับ รายการที่32ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ วัดโพทรายทองครับ ใต้ฐานอุดผงครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่33ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ รายการที่34ครับ เป็นพระสมเด็จ ด้านหลังเป็นพระปิดตาครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่35ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ300 บาทผ่านตลอดสายครับ รายการที่36ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ หลังยันครับ ธรรมวิตโกครับ น่าจะเป็นพระกิ่งเจ้าคุณนรรัตน์ครับ วัดเทพศิรินทร์ครับ รายการที่37ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่38ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์อกคุดครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ รายการที่39ครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักครับ น่าจะเป็นพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ รายการที่ 40ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับพระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ บางบางเบาเบาครับใส่ไข่2ฟองครับ500 บาททุกองค์ครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ หูยานครับ หูยานลพบุรีครับเนื้อชินตะกั่วเก่าครับออกชินเงินครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ500 บาทครับบางบางเบาเบาครับ มี2องค์ครับองค์ที่2ครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนจัดไปได้เลยครับ500 บาทครับ หูยานลพบุรีครับเนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่2ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่3ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เก่าไม่เก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่4ครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับน่าจะเป็นพระกุครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่5ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ น่าจะเป็นรูปหล่อครับ เนื้อชาร์ปรถไฟครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ โค้ดตัวพอพานครับตรงสังคติครับ รายการที่6ครับ เป็นพระชัยวัดหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 7 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ จานยันเลยครับ จานอักขระเลขยันครับ วัดแจ้งนอกครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ เหรียญเนื้อทองแดงลมดำครับ มันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 8 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋ครับ ด้านหลังเป็นพระแม่นางกวักครับอักขระเลขยันต์ครับใต้ฐานครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ หลวงพ่อเต๋ครับคงทองครับ รายการที่ 9 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับหลังยันครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการสุดท้ายครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นครับ ที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำครับ ปีพ.ศ. 2507 ครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ